เรื่องจริงไม่จ้อจี้ แน็ก ชาลี ขับเครื่องบินได้ บ้านรวยมีเครื่องบินส่วนตัว เริ่มกลับมารับงานอีกครั้ง หลังอาหารสัตว์เลี้ยงที่บ้านหมด นักแสดงหนุ่มอารมณ์ดี แน็ก ชาลี ที่ช่วงนี้ค่อนข้างโด่งดัง และเป็นที่นิยม ถูกพูดถึงในโลกโซเชียลอย่างล้นหลาม อย่างคลิปล่าสุดในไลฟ์สดติ๊กต็อก แน็กได้เปิดเผยเรื่องราวชีวิตที่ไม่เคยมีใครรู้เลย เขาสามารถขับเครื่องบินได้ แถมยังเคยมีเครื่องบินส่วนตัวอีกด้วย โดยแน็กเล่าว่าถึงจะเรียนไม่จบ แต่เมื่อก่อนชื่นชอบวิชาคณิตมากๆ ตอนเป็นนักบิน เห็นผมตลกแบบนี้ แต่ผมชอบเครื่องบินมาก และสามารถขับมันได้ แถมยังมีใบอนุญาตขับเครื่องบินด้วย และเคยมีเครื่องบินเป็นของตัวเอง แต่ตอนนี้ขายไปหมดแล้ว ต้องใช้คำว่าเคยมี ผมยังเคยไลฟ์สดสอนขับเครื่องบินนานถึง 4 ชั่วโมง แต่ชาวเน็ตที่เข้ามาดูเป็นพันคนไม่มีใครเชื่อ มีแต่คนขำบอกว่าผมกำลังเพ้อฝันอยู่ ทั้งนี้ แน็ก ชาลี ยังเคยเปิดใจให้สัมภาษณ์กับไทยรัฐทอล์กไว้ว่า ฝันอยากเป็นนักบิน ผมชอบเครื่องบิน ตั้งแต่จำความไม่ได้ ชอบรถ ชอบเครื่องบิน ชอบความเร็ว ชีวิตผมคลุกคลีอยู่กับการบินมาตลอด เป็นสิ่งเดียวที่ไม่เคยพูด คำว่านักบินของผมคืออยากบิน ผ่านผล ถ้าผมว่างก็จะไปขับเครื่องบินเล่นๆ จริงๆ ผมมีกีฬาที่ชอบอยู่เยอะแล้ว แต่แค่ผมไม่ค่อยได้พูด